สวัสดีครับ พบกับผมชีต้าอีกแล้วนะครับ ผมเนี่ยไม่มองกล้องอีกแล้วนะแย่จริงๆเลยเนาะครับ เมื่อวันนี้ผมจะมาเต้นให้ทุกคนดู นี่คือคนบังคับตัวผมนะครับ ผมเนี่ยไม่ชอบเขาเลยเขาชอบมาบังคับตัวผมอ่ะ หัว ขอบคุณน้องหัว ฉันรักน้องหัว ผมดูจะติ๊งต้องไปหน่อยแต่ผมชอบดิ้นมากเลยครับ ผมรักทุกคน ทุกคนน่ารัก มากเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เลี้ยงแมวด้วยนะครับ ผมจะมาเต้นแล้วนะครับ one two three อารมณ์ไม่ดีมันมีมาเตอร์เอ้ยเปลี่ยนเพลงดีกว่านะครับ อโสดอยู่ด้วยเอ้ยไม่เอาดีกว่านะครับ ใช้ชีวิตที่คุ้มใช้มันไปอย่าให้เหลือ มันมีแค่ไหนก็ใช้ใช้มันไปเฉพาะเรื่องดีไม่ต้องไปกลัวนะไหนข้าใหญ่ต้องเชิญเข้ามาเอาเลยขอไปซะไม่ใช่ไม่มีมีถอยใจเรามันนักเลงทายว้าวว้าวไว้เป้งต้องไว้ลายลูกผู้ชายต้องไว้ชื่อเป้งเป้งเป้งให้ร่ำหรือให้รู้ว่าเรานั่นคือนักเลงขาสั้นอู้อ่ะ อู้อ่ะ อู้ อาอู้ขอบคุณนะครับผมน่ารักสุดๆใช่ไหมครับทุกคนเนี่ยน่ารักทุกคนถ้าใคร ทุกคนช่วยกดไลค์หน่อยนะครับขอบคุณค่ะบ๊ายบาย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 